นทยานเขาไหลลอนดังฟ้อนไฟ
แม่เจ้าโยคีชีป่า เราวิวาทยุทธนา กันพี่น้อง ใช่กงการเจ้าทั้งสองถ้าชีชั่ว ใหญ่ก้าวร้าวเข้ามาพันพัวให้ผิดเพศ เสียแรงรักษาพรตจำเริญเวทภาวนา มาแผลงโสดจะสังหารข้า ด้วยอันใด หรือข้ามีโทษเคยโกรธกันแต่วันไหนณทชี
คราวนี้คือนางรายอวตาร จะมาทวงทวนสาบานจากตัวเจ้า ที่เคยให้ไว้แก่เรา เมื่อครั้งรับนางดารา มาจากไกรลาด พานางรินเจ้าอย่าประมาททนงใจ จงก้มหน้า โยมรับกรรมอันเคยทำไว้ ตามสัตยา
เป็นรูป
ตัวข้า พาลี นี้ ผิดเนื้อ ขอถวายชีวิต เออ ต่อสิ่งสอน ถึงตาม แล้วก็จำ จะ มวยมอน พระยา ถือโทษก่อน เป็น เวลา
ดูกังระพระยาพาลีทิ้งคลาด ซึ่งท่านประมาทจาบจ้วงล่วงสาบาน จนเสียสัตย์ที่ปฏิญาณก็เพราะหลงไหล ในอิสตรี หากท่านนี้ ได้สำนึก รู้สึกตน เราก็เห็นว่าเป็นผล ควรให้อภัย แต่สัญญาเคยว่าไว้ เหมือนรอยลิขิต อันเอาเหล็กเพชรจานติด กับภูผา ย่อมเป็นไป ตามสัตยาที่ว่าวอน เอาเถิดเราจะผันพรไว้ชีวิต ขอ โลหิตเส้นพรหมาสเพียงหยาดหยด พอมีแผลปรากฏประจำกาย มิต้องถือ